What's next by SCB TechX Podcast.
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับ SCB TechX Podcast และหมวยดำเนินรายการอีกแล้วนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ยังคงรับฟังกันมาถึง EP นี้เนาะ วันนี้เราก็ยังคงอยู่กับพี่โน้ตนะคะ มาฟังกันเลยว่าวันนี้พี่โน้ตจะเล่าอะไรให้เราฟังบ้าง ทีนี้มาคุยเรื่องโทเค็นกันบ้างดีกว่าเนาะ
ครับ
ก็อย่างเรามี Token X นะ
ครับ
เราต้องขายของ
ได้เลย
ก็โทเค็นของเราอย่างเงี้ยค่ะ ใน industry ต่างๆ แบบยกตัวอย่างของเราก็ได้ เรามีโทเค็นเอาไว้ทำอะไรบ้างในส่วนของเราแล้วกัน
อืม ครับ
เราไม่ mention ของคนอื่น
ได้ได้คือจริงๆ Token X เนี่ยถ้าเล่าเร็วๆก็คือหน้าที่ของเราก็คือเป็นเขาเรียกว่า ICO Portal เนาะ
อืม
ICO Portal เนี่ยก็คือบริษัทที่หรือหน่วยงานที่ได้รับ license ในการออกโทเค็นดิจิตอลประเภทเพื่อการลงทุนนะครับหรือโทเค็นดิจิตอลเนี่ยมันตัวเทคโนโลยีมันก็คือโทเค็นบนบล็อกเชนเนี่ยแหละซึ่งตัวมันเองเนี่ยเอาไป
อืม
represent อะไรก็ได้แต่ว่าพอมันเอามา represent เขาเรียกว่า unit ในการลงทุน
อืม
มันก็เขาเรียกว่าเกิดนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นเทียบกับการลงทุนแบบ traditional อย่างยกตัวอย่างเช่นสมัยก่อนเราลงทุนกันด้วยบอนด์อะไรเงี้ยใช่ไหมสมมติเราบอกว่าเราอยากจะลงทุนเราอยากจะ ไปซื้อ หุ้นกู้หรือบอนด์อะไรเงี้ยครับอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
ซึ่งลักษณะการซื้อหุ้นกู้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือ เราเอา เงินไปซื้อตัวบอนด์แล้วเราก็ได้ผลตอบแทนออกมาเป็นเขาเรียกว่า yield ที่เป็น fixed rate เช่นอาจจะบอกว่าเดือนหนึ่งโทษทีอาจจะ quarter หนึ่งหนึ่งครั้งปีหนึ่งหนึ่งครั้งอะไรเงี้ยครับแล้วตัว ดอกเบี้ยอาจจะอยู่แถวๆแบบประมาณแบบ 3% ถึง 5% ถึง 10%แล้วแต่ความเสี่ยงบอนด์อะไรเงี้ย
ค่ะ
ซึ่ง investment token หรือ token ที่ชอบเพื่อการลงทุนที่ Token X ทำเนี่ยในช่วงแรกๆหน้าตามันก็จะคล้ายกับบอนด์ ก็คือ
อืม
เป็นเรามีคล้ายๆกับ real world asset ที่เป็น asset ประเภทที่แบบ เรา verify มาเราตรวจสอบมาแล้วว่ามันของจริงไม่ใช่โทเค็นแบบไม่มีอะไร
อืม
back เลยอะไรเงี้ยครับโทเค็นของเราเนี่ยจะมี
อืมอืม
back โดย ประเภทเช่นอาจจะเป็นคอนโดหรือว่าอาจจะเป็น revenue stream จากการให้เช่าอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยครับซึ่งอันนี้เราก็จะต้องรีวิวมาแล้วว่ามันคือสิ่งที่มีรายได้จริงๆอะไรเงี้ยครับแล้วพอเราเอามาแปลงตรงนี้แปลงเป็นโทเค็นเราก็สามารถจะเสนอขาย
อืม
โทเค็นเหล่านี้ให้กับนักลงทุนได้โดยผ่านแพลตฟอร์ม Token X อะไรเงี้ยครับซึ่งโทเค็นลักษณะพวกนี้มันก็อาจจะคล้ายๆกับที่พี่เล่าให้ฟัง ก่อนหน้าว่า มันคือโทเค็นประเภทที่มี asset ที่เรียกว่า legit เป็น real asset ที่ถูกต้องแล้วก็ การันตี ตัวเขาเรียกว่าอะไรอะว่ามันมีของจริงนะไม่ได้อาจจะบอกไม่ได้ว่าการันตีรายได้ 100% เพราะว่าทุกอย่างการลงทุนความเสี่ยงนะเพียงแต่ว่าเราก็จะมีเหมือนกับการเปิดเผยให้กับนักลงทุนว่าโอเค
อืม ค่ะ
ถ้าคุณลงทุนบนโทเค็นตัวนี้เนี่ยคุณจะมีรายรับกี่เปอร์เซ็นต์จะได้ยิวกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีอะไรเงี้ยก็คือตาม filing ที่เราเปิดเผยให้กับนักลงทุน ครับ
อืมอันนี้คือถ้าเข้าใจไม่ผิดมันก็คือเหมือนซื้อหุ้นนั่นแหละแต่ว่าเป็นโทเค็นแทน
คล้ายๆอย่างนั้นครับคือต้องบอกว่าโทเค็นที่
อืม
represent หุ้นเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีนะ ตอนนี้ทั้งในกฎหมายไทยเรายังไม่กฎหมายยังไม่อนุญาตให้ทำแต่ว่าตัวที่ทำได้ก็จะมี
อืมอืม ค่ะ
structure คล้ายๆกับบอนด์หรือ REIT อะไรพวกนี้ครับ
อา เออสิ
ใช่ แต่ก็ต้องบอกว่ามันก็จะมีข้อดีหรือข้อแตกต่างจาก การลงทุนแบบบอนด์เพราะว่าตัวโทเค็นที่เป็น output ของการลงทุนเนี่ยคือถ้าเป็นบอนด์เป็นใบหุ้นเนี่ยเราทำอะไรได้บ้างเราเก็บไว้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่
หรือเราขายในตลาดรองแค่นั้นจบ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นโทเค็นเนี่ยลองนึกภาพว่าเราเมื่อกี้เรา mention ว่าแบบเฮ้ยสมมติถ้าเกิดอนาคตมันมีDeFi protocol บางตัวที่มันสามารถเอาโทเค็นเพื่อการลงทุนพวกนี้ไป collateral ได้เป็น collateral ได้ก็น่าสนใจถูกไหม
อืม อืม
อะไรเงี้ยคือโทเค็นมันเอาไปประยุกต์ใช้ได้หลากหลายนะครับเพราะฉะนั้นคือตอนนี้เราก็บอกว่าเรากำลัง สร้างโทเค็นที่เป็นลักษณะของการลงทุนรูปแบบใหม่ แล้วก็คาดหวังว่าในอนาคตเราจะสามารถปลดล็อกการนำโทเค็นไปใช้ใน use case ต่างๆ ได้มากมากกว่าเดิมครับ
อืม
นี่เป็นประเภทหนึ่งเนาะที่ Token X ทำครับ
ค่ะ มีประเภทอื่นอีกไหมคะที่แบบเรากำลังจะทำหรือยังเปิดเผยไม่ได้
จริงๆก็มีครับจริงๆในโทเค็นในไทยเนี่ยมันมีเขา classify เป็น 2 ประเภท
ค่ะ
อันนี้แบบโทเค็นที่แบบถูกกฎหมายเนาะแบบที่ 1 ก็คือ
ค่ะ
investment token แบบที่พี่เล่ามาแล้วเล่าไปแล้วเนาะอีกแบบหนึ่งก็คือที่เรียกว่า utility token ซึ่งเป็นโทเค็นประเภทที่เอาไปใช้เพื่อทดแทนสิทธิ์อะไรบางอย่าง
อืม
หรือไปแลกสิทธิ์อะไรบางอย่างอย่างเงี้ยครับ
อืม
จริงๆโทเค็นที่เป็น utility token เนี่ยมันก็มีหลากหลายประเภทอีกนะครับ ซึ่งกลตเองเขาเพิ่ง classify มันออกมาเป็น utility token type 1 กับ type 2 อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่ง type 1 ก็จะเป็นลักษณะของพวก loyalty point อะไรเงี้ยหรือโทเค็นที่แทน
อืม
ตั๋วคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยนึกภาพว่าเราไปซื้อตั๋วคอนเสิร์ตเป็น NFT อะไรเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างตั๋วคอนเสิร์ต
อืม
NFT เนี่ยก็มีลักษณะเป็น utility token type 1 ซึ่งเอาไปใช้สิทธิ์ในการเข้าไปดูคอนเสิร์ตได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอมันเป็น
อืม
NFT ปุ๊บมันก็อาจจะ enable use case อะไรบางอย่าง ที่เช่นอาจจะมี marketplace ขึ้นมาทำให้เราแลกเปลี่ยนตั๋วได้อย่างสบายใจว่าไม่ใช่ตั๋วผีอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมอืม
หรือ utility token type 2เนี่ยก็อาจจะเป็นโทเค็นในกลุ่มที่อาจจะ advance มากขึ้น เช่นโทเค็นอย่างเช่น native token ของ blockchain หรือว่าโทเค็นที่เป็นการคล้ายๆกับ ใช้เป็นค่า fee สำหรับการจ่ายเงินให้กับโปรโตคอลอะไรบางอย่างอะไรพวกนี้ครับ พวกนี้มันก็จะ advance มากขึ้น
อืม
ซึ่งตัว โทเค็นเหล่านี้ก็อาจจะมีความเสี่ยงที่มากกว่าโทเค็นประเภทแรก เพราะว่าโทเค็น type 1เนี่ยมันคือตรงไปตรงมาใช่ป่ะพี่
อืมค่ะ
ถือโทเค็นแลก NFT แลกตั๋วคอนเสิร์ตได้ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดเป็น
อืม
type 2เนี่ยมันอาจจะมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นคือทางอย่างกลตเองเขาก็จะมีการควบคุมมากขึ้นสำหรับ type 2อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพวกนี้ Token X ก็เราก็รับทำหมด ทำหมด
ค่ะได้ค่ะ
<laughs> เอาขายของครับ
ได้ค่ะได้ค่ะขายของได้ค่ะ
ครับ
โอเค ถ้าอย่างนั้น โอเคแล้วเรื่อง NFT แบบมุมมองของพี่นี่คือ มันน่าสนใจยังน่าสนใจอยู่ไหมดีกว่าค่ะ
อืม
ด้วยความที่แบบหลายๆตัวก็ มูลค่า อย่างที่เรา <chuckles>
คืออันดับแรกเราต้องเข้าใจก่อนว่า NFT คืออะไรใช่ไหม
อืมอืม
เพราะว่า NFT เนี่ยเราเริ่มจากความเป็น เขาเรียกว่า โทเค็นที่ represent พวกรูปภาพอะไรอย่างเงี้ยมันเลยอาจจะทำให้คนเข้าใจผิดว่า
อืม
NFT มันคือรูปภาพ
อ่า
แล้วพอ บางคนก็บอกว่าเฮ้ย ยูไปซื้อ NFT รูปลิงแปลกๆตัวหนึ่งราคา10ล้านบาทอะไรเงี้ยครับถามว่ามันคุ้มจริงเหรอคุณเอาไปทำอะไรได้อะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม อืม อืม
คือจริงๆมันก็มีเขาเรียกว่ามีการ ปั่นกระแสระดับหนึ่งแหละว่าโทเค็นตัวนี้มันมีมูลค่าคนที่ซื้อมาส่วนใหญ่ก็ซื้อมาแล้วก็หวังว่าจะไปขายแพงใช่ไหมซื้อถูกขายแพงทำกำไรอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเป็นคนที่เข้าใจ
ใช่ไหม ค่ะ
เทคโนโลยีมันจริงๆว่า NFT คืออะไรเนี่ยจริงๆเราก็ต้องบอกว่า NFT มันคือ โทเค็นที่ ลิงก์ไปหา ข้อมูลอะไรบางอย่างเช่นสามารถเชื่อมกับรูปได้สามารถเชื่อมกับ โทเค็นตัวอื่นได้อะไรเงี้ยครับถ้าเรามองว่า NFT คืออะไรในคำพูดง่ายๆมันคือสิ่งที่ โทเค็นที่ใช้แทนสิทธิ์มากกว่าไม่ใช่โทเค็นที่ใช้แทนตัวสิ่งของหรือว่าตัว digital content
อืม อืมอืม
ใช่ไหมครับ เพราะเรากำลังบอกว่าโอเคสมัยช่วงแรกๆมันคือโทเค็นที่ใช้แทนสิทธิ์ในการถือรูปใช่ไหมมันก็
อืม
use case มันก็มีของมันแหละก็ระดับหนึ่งแต่ว่ามันก็ถามว่าแบบ พี่ถ้าพี่อยากได้รูปพี่ก็ไปซื้อเอา Shutterstock ก็ได้หรือว่าไปถ้าเป็นรูปฟรีก็ไป copy มาใช้ก็ได้อะไรเงี้ย
อืม
แต่ถ้าเกิดบอกว่า เป็นโทเค็นที่ใช้ represent สิทธิ์อะไรบางอย่าง ทีนี้คำว่าสิทธิ์เนี่ยมันกว้างนะ ว่าเราสามารถเอาไป
อืม
represent สิทธิ์อะไรได้บ้างเนี่ยครับยกตัวอย่างเช่นสมมุติเราบอกว่า เรามีสัญญาซื้อขายสินค้าล่วงหน้าอะไรบางอย่างสัญญาซื้อขายสินค้าเกษตรสมมติอะไรเงี้ย
อืม
พี่บอกว่าพี่เอา NFT มา represent สัญญาการซื้อขายสินค้าเกษตร อะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าใครถือ NFT ตัวนี้อนาคตสามารถเอาไปเคลมทุเรียน ได้ในอนาคต
อืม
อะไรเงี้ยทุเรียน1ตันต่อ1 NFT token อะไรเงี้ย
อืม
สมมติเราบอกว่าซื้อช่วงนี้ราคาถูกเดี๋ยวประมาณช่วงหน้าร้อนปีหน้าทุเรียน มันเริ่มออกมาอะไรเงี้ยมีประเทศจีนรอซื้ออยู่อะไรเงี้ยมันก็อาจจะเอาไป
อืมอืม อืม
represent contract พวกนั้นแล้วก็อาจจะไปสร้างตลาดใหม่ๆที่เป็นตลาด ซื้อขายสินค้าเกษตรล่วงหน้าผ่าน NFT อะไรเงี้ย
อืม
มันก็ทำได้นะคือจริงๆมันอยู่ที่ว่าสิทธิ์ที่ NFT ไปชี้อยู่มันคืออะไรซึ่งก็ต้องบอกว่ามันมีหลากหลาย แล้วก็มี use case ที่คนคิด ขึ้นมาเยอะเหมือนกันสำหรับการเอา NFT ไปใช้อะไรเงี้ยครับซึ่งพี่สุดท้ายพี่คิดว่า มันก็อยู่ที่ use case แหละว่าเขาจะเอาไปทำอะไร ครับมันก็อาจจะ success ในบางตัวหรือ fail ในบางตัวนี่ก็ต้องคอยดูกันต่อไปครับ
อืมตอนนี้กลตเขาอนุญาตให้ใช้ NFT ในการแลก บางอย่างแล้วเหรอคะ
คือถ้า NFT คืออย่างที่พี่เล่าเมื่อกี้ว่ากลตเขา
ใช่ไหม ค่ะ
classify utility token เป็น 2 กลุ่มใช่ไหม type 1 กับ type 2 จริงๆ
อืม
NFT เนี่ยก็ถือเป็น utility token แบบหนึ่ง
อืม
ถ้าตัวมันเองเนี่ยสามารถเอาไปแลกสินค้าได้แบบ1ต่อ1ยกตัวอย่างเช่น NFT สำหรับตั๋วคอนเสิร์ตเนี่ย
อืมอืมอืม
ตัวมันเองเนี่ยถ้าเราบอกว่ามันคือแลกสินค้าได้ 1 ชิ้นเนี่ยมันคือ NFT utility token type 1 เลย
แล้วมันคือนำมาใช้ได้อีกหรือว่าใช้แล้ว
อันนี้แล้วแต่
อืม
คือมันอาจจะเป็นแบบแลกใช้แล้วจบแล้วก็ได้หรือแบบ mark ไว้ว่าโดนใช้ แล้วก็คนเอาไปใช้ต่อไม่ได้ หรืออาจจะใช้ได้เรื่อยๆ เปลี่ยนมือไปได้เรื่อยๆ อาจจะเป็น NFT represent membership card
อื
NFT represent สิทธิ์ในการเข้าเล่นสวนน้ำ10
ม
ครั้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็
อืมอืม
ทางเทคนิคก็ทำได้อะไรเงี้ยครับเพียงแต่ว่า ถ้าสมมติเราเอาไป represent อะไรที่มูลค่ามันไม่แน่นอน หรือมูลค่าในอนาคตที่ยังไม่เกิดเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นอีกแบบหนึ่งละมันอาจจะไม่ใช่
อืม
type 1แล้วมันจะเป็น type 2 หรืออาจจะกลายเป็นโทเค็นเพื่อระดมทุนละในอนาคต
อืม
ครับเพราะฉะนั้นคือ NFT ตัวมันเองขึ้นอยู่กับ use case เอาไปใช้กับอะไร ถ้าเอาไปใช้แทนสินค้าและบริการ represent สินค้าและบริการอะไรเงี้ยมันคือ utility token type 1 ซึ่งทำได้เลยในประเทศไทยนะครับแต่ถ้าเป็นแบบเอาไประดมทุนอะไรเงี้ยอันนี้ก็ทำได้แต่ว่าก็ต้องทำผ่าน
อืมอืม
ICO Portal
อืม โอเค
แต่ถ้าต่างประเทศเรากำลังพูดถึงถ้าเป็น use case ต่างประเทศอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าประเทศไหนล่ะถูกไหมเพราะว่าแต่ละประเทศก็มีกฎหมายเรื่องนี้ไม่เหมือนกันอันนี้อาจต้องไปเช็คนิดนึงว่าเราเอา NFT ตัวนี้ไปขายที่ตลาดไหนครับ
อืมโอเค ได้ค่ะ ก็ ไม่พูดถึงไม่ได้เนาะปีที่แล้วร้อนแรงมาก GameFi
ครับ
ตอนนี้มีตัวไหนรอดบ้าง
<laughs> เอาจริงๆเมื่อเช้าพี่ก็ยังส่องเหรียญ Axie อยู่นะมันก็ยังวิ่งวิ่งของมันอยู่อะไรเงี้ยเหมือนกันนะ
แต่มันเราต่ำ
แต่มันก็ต่ำๆแต่มันก็ยังวิ่งอยู่อะไรเงี้ยบางวันมันก็เด้งๆเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
ๆอืม
คือพี่ก็ต้องบอกว่ามันก็คงเหมือนกับ DeFi แหละมันก็คงไม่ได้ขนาดแบบตายเกลี้ยงอะไรเงี้ยครับมันก็คงมีแบบ
อืม
niche market บางกลุ่มอะไรเงี้ยคือในภาพพี่อ่ะคือสุดท้ายพอมันเป็นเกมอ่ะ
ค่ะ
มันก็ต้องสนุกอ่ะ คือช่วงแรกคือ GameFi มันอาจจะดังเพราะว่าเหมือนกับโดนก็คือโดนปั่นกระแสนั่นแหละว่าโอเคเล่นแล้วลงทุนในการเล่นแล้วอยู่ได้
อืมอืม
return อะไรเงี้ยแต่เกมมันอะไรก็ไม่รู้ไม่เห็นสนุกเลยอะไรเงี้ย
อืมอืม
ซึ่งพี่คิดว่าสุดท้ายมันก็คือขึ้นอยู่กับ ผู้เล่นแหละว่าเขาคาดหวังอะไร ผู้เล่นที่คาดหวังกำไรจากการเล่นก็คงยังมี
อืม
แต่ว่าผู้เล่นที่คาดหวังความสนุกเขาก็อาจจะไม่เล่นอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นหลังๆถามพี่พี่ก็จะเห็นพวกแบบค่ายเกมบางค่ายที่เขาก็เหมือนกับกระโดดเข้ามานะถึงคือเป็นค่ายเกมที่ทำเกมที่แบบเกรด
อืมอืม
A อยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะมีการ
อืมอืม
add feature อะไรบางอย่างเข้าไปในเกมเขาให้มันแบบ support แบบ
อืม
ecosystem ของโทเค็นให้มันมีสนาม GameFi อะไรเงี้ยครับแต่ว่าส่วนใหญ่เท่าที่พี่เห็นส่วนใหญ่นักเล่นที่เป็นพวก hardcore gamer เขาจะ anti มากกว่า
อืม
เพราะเขารู้สึกว่าแบบคือเกมมันต้องมีความสนุก แล้วก็การเอาธุรกิจมาใส่เกมอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบเป็นเรื่องที่ทำให้เกมมันหมดสนุกไปก็ได้อะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นพี่คิดว่าสุดท้ายเราอยู่ที่กลุ่มของ
อืม
player แหละว่าเขาคาดหวังกลุ่มไหน คือกลุ่มของ player ที่เกาะกระแสการ เล่นเพื่อทำกำไรอะไรเงี้ยมันก็มีแต่ด้วยตลาดที่มันแย่อะไรเงี้ยมันก็หายไป
อืม
ก็คือก็คงต้องหวังว่าถ้า GameFi จะไปรอดก็อาจจะต้องเอา GameFi จริงๆที่มัน mechanic ดีๆหน่อยไปผสมรวมกับเกมที่คุณภาพดีแล้วคนเล่นแล้วมันสนุก
แล้วที่แบบที่เราเห็นกันว่าแบบเออเกมแตกอะไรเงี้ยมันเกิดจากอะไรอะค่ะ
คือเท่าที่ไปดูถ้าไปดูเนี่ยส่วนใหญ่ GameFi เนี่ยมันคือแชร์ลูกโซ่เอาง่ายๆแชร์ลูกโซ่ก็คือ
อืม
you จ่ายเงินซื้อสิทธิ์อะไรบางอย่างเพื่อเข้าไปเล่นเกมใช่ไหม
อืมอืม อืม
แล้วเงินที่ you จ่ายไปก็เอาไปหมุนอยู่ในเกมแล้วก็เอามาจ่ายเป็น return อะไรเงี้ยซึ่งสุดท้ายแล้วเกมแตกก็คือมัน
อืม
โดนปั่นแบบพอคุณเข้าไปซื้อของแล้วเข้าไปเล่นปุ๊บอะไรเงี้ยแล้วคุณไปปั่นของในเกมหรือว่าราคา asset ในเกมมันราคาขึ้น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 สุดท้ายก็คือคนที่ถือ asset หรือเจ้าของเกมบางทีเขาถือ asset เอาไว้เยอะๆเพราะมันเกมมันคือ asset แบบเสมือน digital asset อะไรเงี้ย
อืม
ถือไว้เยอะๆเยอะๆแล้วพอราคามันขึ้นเขาก็เทขายเทขายจนสุดท้ายราคามันก็ดิ่งแล้วพอราคาดิ่งก็เรียกว่าเกมแตกนั่นแหละครับ
อืม อืม
คือพี่ว่าสุดท้ายมันก็อยู่ที่ mechanic นั่นแหละแต่ว่าพี่ยังไม่ค่อยเห็น mechanic สำหรับ GameFi ดีๆที่มันมีความยั่งยืน
อืมอืมเห็นด้วย
แล้วแบบเล่นแล้วสามารถอยู่ได้ในระยะยาว
อืม
ครับส่วนใหญ่สุดท้ายมันก็คือแบบก็ค่อนข้างเป็นมีความเป็นแชร์ลูกโซ่แหละ
อืม
ครับ ซึ่งบางคนก็รู้นะบางคนไม่ใช่ไม่รู้ว่ามันคือแชร์ลูกโซ่คือเราก็รู้แต่เราก็ใช้คติว่าเข้าเร็วออกเร็ว
<chuckles> โอเคค่ะ
<laughs> เข้าเร็วออกเร็วอะไรเงี้ยแต่บางครั้งคือสมัยก่อนแบบเข้าวันนี้อีก3วันออกเข้าวันนี้อีก7วันออกอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้แม่งเข้าวันนี้อีก2ชั่วโมงออกอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ อ่า
<laughs> ก็มีเหมือนกันเลย
โอเคใช่ใช่ใช่
ซึ่ งก็คงมีแล้วสุดท้ายมันก็คงแบบไม่มีใคร เล่นเพราะรู้ว่าสุดท้ายมันก็แบบออกไปทันก็เจ๊งอะไรเงี้ย
อืมจริงค่ะ
ครับ
โอเคขอประเด็นสุดท้ายเรื่อง Metaverse หน่อยไหม
ได้เลย
โอเคค่ะคือไม่แน่ใจว่าตอนนี้ของ SCB เราอะค่ะ เหมือนกำลังทำ Metaverse อยู่ด้วยหรือเปล่านะ
เข้าใจว่ามีตอนในช่วงที่ Metaverse เริ่มเข้ามาก็จะมีของทาง 10x ใช่ป่ะครับที่เขาไปหนึ่งเขาไปลงทุนใน
ค่ะค่ะ
The Sandbox ใช่ป่ะแล้วก็มีการสร้าง land สร้างเกม
อืม
บน land เป็น Sandbox อะไรเงี้ยครับก็เข้าใจว่าก็มี involvement ใน area นั้นอยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับ
แล้วมันคือถ้าให้มุมมองแบบคนนอกแล้วกันพี่คิดว่าแบบ Metaverse มัน work จริงไหมคือทำไมเราถึงต้องเอาตัวเองเข้าไปใน Metaverse
ตามพี่นะคือพี่รู้สึกว่า
อืม อืม
คือพี่รู้สึกมันมีตลาดของมันอยู่ถ้า Metaverse นั้นมัน quality เทียบเท่ากับเกมเกรดดีๆเกรด A อะไรเงี้ยอย่างวันก่อนพี่เข้าไปดู วิดีโอของไอ้ Cyberpunk
อืมอืมอืม
เกม Cyberpunk ที่เขาเหมือนกับมีคล้ายๆกับเป็นโลกที่แบบเข้าไปเดินคือมันมีคนที่แบบเข้าไปเดินเฉยๆแล้วก็ไปถ่ายวิดีโอมาดูว่าเอ้ยโลกมันเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยคือพี่ยังคิดว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดอยู่ใส่
อืม อืม อืม
VR แล้วอยู่เข้าไปเดินในเกม Cyberpunk มันคงเจ๋งนะเพราะว่าแบบคือ
อืมอืมอืม
mechanic ของคนหรือผู้คนหรือสังคมในนั้นมันแบบเหมือนจริงมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหมคือพี่ก็เลยคิดว่าแบบสุดท้ายแล้วคือ Metaverse มันก็ต้องมากับ หนึ่งคือเทคโนโลยีที่เป็นตัวอย่างเช่นตัว VR device ที่มันดีใช่ป่ะที่แบบคนใส่แล้วรู้สึกว่าแบบเออหลุดเข้าไปในโลกนั้นอะไรเงี้ยสองคือคอนเทนต์คือตัวเกมหรือตัว engine ที่มันต้องดีอะไรเงี้ยคือในยุคแรกๆอย่าง Sandbox หรือ Decentraland อะไรเงี้ยคือพี่ก็เคยลองเข้าไปเล่นแล้วก็รู้สึกคือลองเข้าไปแล้วก็แบบก็เหงาอะเข้าไปแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรคือถ้าบอกเราสร้างโลกมาเฉยๆมันไม่ได้มีความสนุกอะไรมันแค่เข้าไปแล้วก็ไปเดินดูคนขายของอะไรเงี้ยเราจะเดินทำไมใช่ไหมมันก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจแต่ถ้าเกิดบอกว่าเฮ้ยมันไป
อืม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  อืม
collab กับเกมที่มันมีคอนเทนต์น่ะที่มันมีเนื้อเรื่องหรือว่ามีเหมือนแบบพวก MMORPG สมัยก่อนที่สมัยนี้เขาก็ยังเล่นกันเท่าที
อืมอืม อืม
คือ MMORPG ที่มันดังแล้วมันมี community อยู่แล้วแล้วเราเอา VR เข้าไปจับอะไรอย่างเงี้ยครับพี่คิดว่าสุดท้ายมันก็คือเรื่องเดียวกันนั่นแหละมันก็คือ
อืม
Metaverse ประเภทหนึ่งอะไรเงี้ยอันนี้คือภาพที่เป็น Metaverse ที่เป็นเกมนะ
อืม
แต่ว่าส่วนตัวพี่อ่ะพี่ก็ยังเชื่อว่า Metaverse มัน มีประโยชน์อีกหลายแบบยกตัวอย่างเช่นเอาง่ายๆอย่างเราคนทำงานใช่ไหม
ค่ะ
เราทุกวันนี้เราก็แบบทำงานผ่าน Microsoft Teams อะไรเงี้ย
อืม
คือมันก็ใช้งานได้เอาจริงคือพี่ก็ทำงานได้บน Microsoft Teams แต่ถามว่ามันไม่เหมือนกับเนี่ยเราสองคนนั่งอยู่ด้วยกันสามคนนั่งอยู่ด้วยกันแล้วนั่งคุยกันหรือแบบ
อืม
บางทีเรากำลังอยากจะ discuss อะไรบางอย่างกับน้องในทีมแล้วพี่รู้สึกว่าโห คุยกันในทีมนี่แบบ3วันยังไม่จบอ่ะ
อืม
มาพรุ่งนี้เจอกันที่ออฟฟิศนั่งไวท์บอร์ดกัน2ชั่วโมงจบอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมเห็นด้วย
คือสุดท้ายแล้วพี่คิดว่า experience ของการ brainstorming หรือว่าการเจอหน้ากันในการ ทำ activity บางอย่าง มันดีกว่าการที่เราแบบ แชทกันหรือว่าคุยออนไลน์แค่เจอแค่เห็นหน้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพี่คิดว่าสุดท้ายแล้ว ถ้าเทคโนโลยีมันดีจริงอย่างไอตัวอย่างของ Meta ที่เขาทำไอตัว อะไรนะ Meta Quest Pro ใช่ไหมที่เขา target กลุ่มคนทำงานเลยคือพี่คิดว่าสุดท้ายถ้ามันดีในถึงขนาดที่ว่าหนึ่งราคาถูกทุกคนมี สองคือ พี่สามารถให้ความรู้สึกว่าเนี่ยเราสามคนนั่งกันอยู่ในห้องเดียวกันโดยที่แบบจริงๆแล้วอยู่คนละที่อะไรเงี้ยพี่คิดว่าสุดท้ายมันก็จะมีตลาดของคนทำงานเนี่ยที่
อืมอืม
Metaverse มันน่าจะเกิดได้อะไรเงี้ยครับ หรือ
อืม
อย่างสมมุติเราบอกว่าอันนี้คิดไปเองนะอย่างเช่นบ้านพี่อะไรเงี้ยพี่ มีลูกเรียนมัธยมเรียนประถมอยู่ใช่ไหมสมมติเราบอกว่าเด็กๆทุกวันนี้เขาก็ต้องการแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ physical activities กับเพื่อนหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติเกิดอนาคตมันเกิดมี pandemic มาอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราบอกว่า
อืม
เด็กที่สุดท้ายแล้วต้องมานั่งเรียนผ่านซูมอยู่บ้านอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันดูชีวิตลำบากแล้วก็แบบเด็กก็ขาด experience ในการแบบ interact กับผู้คนไปเลยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่ามันเทคโนโลยีนี้มันเกิดจริงๆแล้วเด็กทุกคนถึงแม้ว่าอาจจะอยู่บ้านแต่สามารถใส่ VR แล้วแบบมา interact กันได้เหมือนกับนั่งอยู่ห้องเดียวกันอะไรเงี้ยพี่ว่าสุดท้ายถ้าของมันดีจริงอะมันจะเกิดอยู่แล้วแล้วพี่จริงๆส่วนตัวพี่ก็ยังเชื่อนะว่าถ้าอย่าง Facebook หรือ Apple ยัง keep ลงทุนใน device พวกนี้แล้วก็พัฒนามันจนกระทั่งมันถึงจุดที่แบบ breakthrough อ่ะมันดีขนาดที่แบบราคาก็ถูก แล้วก็ quality ก็ดีอะไรเงี้ยพี่ว่าสุดท้ายมันจะมา
อืม ตอนนี้กำลังคิดถึงหนังเรื่อง
อะไรนะ Ready Player One ไม่ใช่ Sword Art Online
ใช่ <chuckles>
เกมได้ไหม
ใช่เข้าไปในเกมเลย
เอออะไรอย่างเงี้ย
เออ
ครับ
ค่ะโอเค ก็แต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนตลาด Sandbox เองก็
คือพี่ว่า Sandbox จริงถ้ามองมันคือเกมอ่ะ
อืมอืมอืม
มันก็อาจจะเป็นเกมที่ดีนะเพราะว่าจริงๆ Sandbox พี่คิดว่าตัว Mechanic แล้วก็ตัว Tooling เขาอะดีคือพี่อ่ะมีลูกเล่น Roblox ใช่ไหม
อืมอืมอืม
แล้วพี่ก็เคยแบบ เข้าไปดูว่าแบบเฮ้ยพี่อยากสร้างเกมบน Roblox จะทำยังไงอะไรเงี้ยคือจริงๆมันก็ดีนะ Roblox คือ tools มันก็ดีอะไรเงี้ยแต่ถามพี่นะพี่รู้สึกว่า เทียบกัน tool ของ Sandbox เทียบกับ tool ของ Roblox พี่ว่า tool ของ Sandbox อะทำง่ายกว่า
อื
คือไม่ต้องเขียนโค้ดแล้วก็เขาทำมาค่อนข้าง
ม
flexible ให้เราสามารถที่จะทำนู่นทำนี้ได้เยอะเลยคือถ้ามองว่า Sandbox คือเกมที่เป็นออนไลน์เกม
อืม
แล้วก็มี
อืม
element ของความเป็นแบบMetaverse อยู่บ้างอะไรเงี้ยเออพี่ว่ามันคือแพลตฟอร์มที่ดีมันคือพี่ว่ามันสุดท้ายมันขึ้นอยู่ว่าเขาจะ
อืม
position ตัวเขาเป็นอะไรคือถ้า Sandbox เขา position ตัวเขาเป็นเกมอะแล้วเขา enable ความเป็นเกมที่ดีเช่น support joystick
อื
support controller support แบบ
ม
VR headset อะไรอย่างเงี้ยเออพี่ว่าสุดท้ายมันก็บูมได้เนี่ยครับ
อืม น่าสนใจ
เพราะตัวมันเองคือเกมจริงๆคือถ้า Sandbox ถ้าเคยลองเข้าไปเล่นมันก็คือเกมนั่นแหละ ครับ
แต่คือ สำหรับหมวยนะถ้า เป็น Metaverse คือถ้ามันไม่ได้แบบ real แบบขนาดที่แบบ เหมือน เอาแบบเคสง่ายๆสมมติอยู่กับแฟนคนละประเทศอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะมีความแบบเออฉัน อยากจับมืออยากกอดหรืออะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามันแบบไปถึงขั้นนั้นได้อะโอเค
ก็ถูก แล้วมันก็เป็นไปได้ถูกไหมคือใครจะไปรู้คือถ้าไปเคยวันนั้นเคยมีคนเขาเอา วิดีโอของไอตัว Reality Lab ของ Facebook อะไรเงี้ย
อ่าอ่าค่ะค่ะ
มาโชว์ว่าเฮ้ยเขากำลังทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยจริงๆเขาทำเยอะนะเขาไม่ได้ทำแค่
อืมอืม
VR headset ถูกไหมไอเรื่องแบบ
อืมอืมอืม
touch อะไรเงี้ยมันมีนะมันมีแบบถุงมือที่แบบแตะปุ๊บแล้วมันมีถึงกันอะไรเงี้ยเออเพราะฉะนั้นพี่คิดว่า
อืมอืม อ่า ค่ะ
มันเป็นไปได้มันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงอะไรเงี้ยครับ
อืม น่าสนใจ ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่ฟังมาจนจบแล้ว ยังไงวันนี้หมวยฝากให้ทุกคนอย่าลืมกดติดตามกด subscribe อะไรไว้ให้เรียบร้อยนะ แล้วถ้าใครมีเรื่องอยากจะให้เราเล่าอะไรให้ฟัง หรืออยากติชมยังไง ทักทายมาบอกกันได้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ